ฟ้านี่ก็จะเป็นไฟฟ้าสมชื่อช็อตเขาไปทั่ว
ใช่
มีความแบบซนแสบซ่า
เป็นตัวเองก็เป็นเสน่ห์ครับเป็นตัวเองก็เป็นเสน่ห์ครับ
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับจูเนียร์ครับ
ครับผมมาร์คจิรันธานินครับ
ขยายความจากเมื่อกี้เป็นยังไงว่าเอาเอาอย่างนี้ก่อนเจอกันอีกครั้งใช่ไหมคู่เรา
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ก็เป็นแบบว่าครั้งที่สามแล้วที่เจอกัน เพราะว่าจริงๆแล้วเราเจอกันจริงๆจังๆเนี่ยเรื่องแรกคือ Midnight Museum ที่เป็นพี่ต่อน้องกัน แล้วก็เรื่องที่สองคือ
อืม
Cherry Magic
ครับ
ครับ
ก็ก็ได้เห็นเรามากขึ้น แต่ว่าใครที่แบบว่าชอบเราจาก
อื ม
Cherry Magic ถ้ามาดูสายรหัสเทวดาเรื่องที่สามก็จะได้เห็นเราแบบว่าเต็มๆอิ่มอกอิ่มใจมากขึ้น
เต็ม
อิ่มอกอิ่มใจเลย
สุดๆ
เออเออไว้มันจะต่างกันไหมจาก Cherry Magic มาสู่เรื่องเนี้ยของเราสอง
ต่างต่างนะ
อ่ะอันนั้นวัยทำงานปะ
อะไรนะครับ
อันนั้นวัยทำงาน
ใช่
อันนั้นไม่ทำงานครับ
คือคือเหมือนตอน Cherry Magic ก็จะเป็นจินตะกับน้องมิน character แต่พอมาเป็นเรื่องสารหัสเทวดา character ก็สลับกันไปอีกทีก็อันนี้ก็จะเป็นจูพี่จูเนียร์ที่เป็นพี่ไฟฟ้าเพราะว่าเหมือนกันเลยเป็นตัวจริงกับในใน
อ่า
character ของตัวละคร
อืม
ของผมก็น้องวายก็จะเป็น character คล้ายๆตัวจริงน้องวายก็จะเป็นคนเงียบๆเป็น introvert อะครับไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยคุยกับใครหน้าง่วงๆ
นางง
ใช่เหมือนตัวจริงเลย
คือคือใน Cherry Magic เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าวัยทำงาน มันจะมีความอบอุ่น
อืม
อืม
อิ่มใจ เตนิวก็จะมีความแบบว่าละมุนอะไรอย่างงี้
อืม
พอมาเรื่องเนี้ยพอมันเป็นอยู่ในวัยเขาเรียกว่าวัยนักศึกษา มันก็จะมีความแบบอย่างชื่อไฟฟ้านี่ก็จะเป็นไฟฟ้าสมชื่อ ก็จะมีความแบบ
ไปช็อตเขาไป
ช็อต
ใช
ทั่ว
ช็อตเขาไปทั่ว
่
มีความแบบซนแสบซ่า
อืม
พอมาจับคู่กับน้องวายที่แบบว่าต้องง่วงๆนิ่งๆซึนๆแล้วเราก็ยังต้องมาสอนวิธีเขาแบบว่าสอนเรื่องความรักเขาอีก มันก็เลยยิ่งแบบว่าอลเวงอลวัยไปกันใหญ่
อืม
อืมอย่างพี่เห็นใน teaser อะเราไปทั่วเหมือนกันนะเราอะ
ครับ ผมไปทั่วเลย
เออ
ไปทั่วที่หมายถึงทั่วทุกเรื่องอะเหรอ
โอ้เขา
แบบไปป่วนทุกคนน่ะ
เขาบอกว่าใน
เออ
trailer เขาบอกว่าคืออโรนิวเนี่ยบอกว่าไฟฟ้าเนี่ยทรงงานหนักที่สุดแล้วในสามในสามคนในในทั้งหมด
คน
ในในหกคน
ในหกเพราะว่าต้องไปอยู่ในเรื่องเพอร์เซนต้าแล้วไปป่วนเขาไม่พอ เราก็ยังต้องมาป่วนในเรื่องตัวเอง
อืม
แล้วไม่วายไปเจออาร์คอาร์มเราก็เราก็ก็ไปป่วนเขาแล้วก็ถึงเขาเป็นรุ่นพี่เราก็
แล้วก็ปวด
เราก็ไปป่วนเขาอยู่ดี
เออโล่งใจไหมที่เราไม่ใช่เราที่ต้องไปป่วน
จริงๆถามว่าโล่งใจไหม
เออ
โล่งครับตอบตอบแทนให้โล่งครับ
ก็โล่งครับ <laughs> เพราะเพราะว่าแต่แต่จริงๆอ่ะการที่เล่นตัวละครที่เป็นเหมือน character ตัวเองอ่ะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะว่าถ้าเป็นข้อดีก็โอเคเราก็เล่นได้ไม่ยากแต่ว่าข้อเสียมันก็คือเราจะเล่นยังไงให้มันออกมามีเสน่ห์เพราะว่าเราเราต้องดึง
แล้วเล่น ทำยังไงครับ
ก็เป็นตัวเองก็เป็นเสน่ห์ครับเป็นตัวเองก็เป็นเสน่ห์ครับเฮ้ยไม่ใช่เราเราก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมบางทีอย่างที่พี่จูเนียร์บอกว่าเออเราต้องพยายามเล่นที่แบบเพิ่มเติมจากบทที่ให้มา
ค่ะ
ให้มันดูมีอะไรมากขึ้น
อืมมีเรามีขายความเป็นตัวเราใส่ไปในละครให้พี่นิวกับเขาอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับว่าตอนแรกอ่ะพอ ครั้งแรกสุดที่เราได้ยินถึงเรื่องโปรเจกต์สายรหัสเทวดา
ครับ
ยังนึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นไงครับจนกระทั่งแบบว่าพี่เอ็กซ์เขาก็มาเล่าให้ฟังว่า
ใช่ใช่ใช่
อืม
เออเนี่ย character ของของเรื่องเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเรารับบทเป็นตัวนี้ทำแบบนี้แล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นเราสองคนเพราะว่า
<chuckles>
เพราะว่า มันไม่ต้องทำอะไรเยอะกับกับตัว
อืม
character ครับคือเราก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามันมานั่งเวิร์กช็อปทำ character ใหม่เพราะว่าตัวไฟฟ้ากับน้องวายเนี่ยก็ค่อนข้างตรงกับความเป็นเราสองคนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยเห็นเคมีของจูมาร์กอ่ะ
อ่าอ่า
ก็จะได้เห็นเคมีแบบนั้นเลยในเรื่องไฟฟ้าวิศวะกับไฟฟ้าครับ
เออ งั้นขายพี่หน่อยเคมีแบบโจมาร์กมันคือยังไงคะ
ก็เป็นแบบพี่ไฟฟ้ากับน้องวายอะไรอะ
มันมันคืออย่างเงี้ยแหละมันคือความ
เออ
ปุปุก้าคือไอ้การ์ตูนหมวยหมวยอันเล็กๆอ่ะมัน
อ๋ออ๋อหมวยหมวยอ่ะ
มันคือปุก้าเขาจะมีแฟนที่เขาเขาชอบชื่อชื่อจำไม่ได้แล้วชื่อการลุนกาคุงอะไรสักอย่างแต่เขาจะเป็นคนตามจีบแล้วเขาจะแบบว่าไปตอแยตอแยตอแยแบบว่าปุก้าจะเป็นแบบนั้น feel ของจูมามันก็จะเป็นแบบนั้นแบบว่าเราก็จะเป็น feel แบบว่าชวนเขาคุยชวนเขาทำนู่นทำนี่ทำนั่นชวนเขาแบบว่าเออไปทำนี่หน่อยทำทำเดี๋ยวนี้นะไปนี้ นี้หน่อยเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้เรื่องไม่ไม่รู้ว่าเออทำก็ทำทำ
เออ
อืมก็ทำเขาให้ทำก็ทำอะไร
ไม่รู้ เออมันก็จะมีความแบบว่า ฉุดกระชากกันประมาณหนึ่ง
อืมซึ่งเราก็ฉุดกระชากเขาอะล่ะถูกแล้ว
เออฉุดฉุดกระชากเขา
<chuckles>
เอออยากรู้มันมี
ครับ
moment ที่มาร์กเนี่ยไปฉุดฉุดกระชากจูบ้างไหม
เดี๋ยวนี้มากขึ้นพอยิ่งถ่ายด้วยกันยิ่งเจอกันบ่อยๆมันก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นเดี๋ยวนี้เขาก็จะแบบว่าปีกกล้าขาแข็งมากขึ้น
ใช่ครับใช่
เช่น
เช่นแบบว่า ไม่เอาอันนี้
โอ้
ไม่ไม่เอาอันนี้แล้วบางครั้งเขาบอกว่า
เออ
บางครั้งเขาจะแบบว่า ไปทำอันนี้ให้ฉันหน่อยเออ
ไม่แล้วก็เราก็ชวนเขาไปทำอะไรมากขึ้นอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
เอออันแรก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 
ไปไปเถอะนะไปหน่อยเดี๋ยวไปด้วยกันเชื่อเหอะมันไม่แย่ขนาดนั้นเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวเราไปด้วยกันเขาจะบอกว่าเออแต่พี่ผม
<chuckles>
เออก็ได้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 หลังๆนี้เขาบอกว่าแกต้องไปอย่างนี้กับฉันเออเนี่ยเขา
ๆเออ อะไร
เขาปีกกล้าขาแข็งมากขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นกับเราคะ
ไม่ก็อย่างที่บอกว่าพอเราเราทำงานด้วยกันนานๆเราก็มีความสนิทมากขึ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าเข้าถึงกันเราก็สนิทสนมกันก็ผมก็แบบกล้าที่จะชวนพี่เขาทำอะไรมากขึ้น
อืม มีอะไรที่เขาชวนเราไปทำแล้วเราคาดไม่ถึงว่าโหนี่น้ำมาร์คชวนเราเราต้องรีบไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยปะ
ภาคหลังนี่เยอะนะ
หรอ
เอาจริงๆอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะจูจะจูจะชอบไปกินข้าวดูหนังกับพวกพี่เอ็กกับเตตะวันอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วชวนคนในแก๊งเราเนี่ยในแก๊งเชอรี่แมจิกอ่ะเรารู้เลยว่าถ้าเราชวนกันไปทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
มันจะมีอยู่สองคนที่ไม่ไป
ก็คือ
ก็คือนิววี่กับมาร์คจีแล้วคือจูจูก็คุยกับเตตะวันว่าแบบว่าเออสองคนนี้มันเหมือนกันเหมือนกันนะ
อ่า อืม เออเออ
นินิวนิววี่กับมาร์คเนี่ยเหมือนกันเหมือนกันนะมีความแบบว่า
เออ
เงียบเงียบแบบเงียบเงียบเขาไม่ค่อยอยากทำอะไรอยากอยู่อยากอยู่คนเดียว introvert introvert หน่อยๆส่วนแบบเตตะวันกับจูก็จะแบบ extrovert อยากทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย แล้วเราก็คือแบบว่าปกติก็จะไม่ไปดูหนังไม่กินข้าวหลังๆนี่คือเออมานะไปดูหนังเมื่อวานเพิ่งไปดูหนังด้วยกันมา
ใช่เมื่อเมื่อคืนเพิ่งไปดูหนังมา
ไปที่ไปดูธี่หยดสองแล้วไปกินข้าวด้วยกันมาครับ เขาก็ชวนเราออกไปถ่ายรูป แบบชวนเราออกไปนั่งกินข้าวนั่งแบบว่า ล่าสุดเราเพิ่งไปกินอะไรมาอ๋อไปกินไปกินซูชิด้วยกันมาครับ
ซูชิ นั่นแหละครับ
เป็นไงพอเราได้ออกไปกับเขาอะจากที่เราปฏิเสธมาเรื่อยๆพอได้ออกไปใช้ชีวิตแบบนี้มันเป็นไง
เฮ้ย จริงๆมันตอนแรกก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่เหมือนแบบตอนแรกเราก็ยังไม่กล้าที่แบบว่าจะชวนเขาไปไหนแต่แบบอย่างที่บอกว่าพอสนิทมากขึ้นผมก็แบบพอเหมือนชวนออกไปทีนึงเราก็ได้ทำความรู้จักเขาได้แบบรู้เรื่องราวชีวิตเขาได้แบบเห็นอะไรมุมอะไรใหม่ๆมันก็เป็นข้อดีของทั้งคู่เพราะว่าแบบมันก็ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้นว่าแบบแต่ละคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรครับผมมันเหมือนก็จูนกันติดมากขึ้นครับ ก็หลายอย่างเหมือนกันนะแบบว่าบางทีเราก็คาดไม่ถึงว่าอาจจะเล่าไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็บางทีเราก็
อะไรพูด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 อยากรู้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 อ่ะไม่มีไมค์แล้วอ่ะพูดพูดพูดอยากรู้อยากรู้
ไม่ไม่ เอาเอาเอาแค่ ไม่ได้ต้องมีไหม
อยากรู้อยากรู้เร็ว
ไม่ก็แบบว่าบางบางเรื่องอย่างเงี้ยเราคิดว่าแบบเอ้ยเขาน่าจะเป็นคนอย่างนี้แต่ว่า
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น อย่างเช่น
พูดได้เหรอ เอาเอาเอาคิดคิดไวๆคิดไวๆง่ายๆแล้วกันก็แบบว่า อ๋ออ่ะอย่างเอาง่ายๆก็แบบว่า
แบบยืมเงินไม่คืนอย่างเงี้ย
อย่าง ไม่ใช่ อย่างไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
อย่างอย่างเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับพี่จูเขาบอกว่าเอออย่างพี่พี่จูเขาก็ดูแลตัวเองหมายถึงว่าก็ซักเองดูแลเสื้อผ้าของตัวเองรีดเองอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็คาดไม่ถึง
เราคิดว่าเขาเป็นคนยังไงไม่เอาแน่นอน
เราก็ไม่ใช่เราก็คิดว่าเออเขาก็คงแบบว่า
คือมึงคิดว่ากูเป็นคนสกปรกเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราคิดว่าแบบเขาก็แบบว่าส่งซักอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเราอย่างเงี้ยก็ทำงานเยอะยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่จูเขาคือดูแลตัวเองทำทำได้ด้วยตัวเองหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมชอบซักผ้าเอง
ใช่อัน
ผมชอบซักผ้าเอง
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่แบบว่าคิดไวๆอะไรประมาณเนี้ยครับก็แบบหลายอย่าง
อะไรนะครับ
คุณคาดหวังอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยววันเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวจะไปซักถาม
ไม่เราก็พูดแต่เรื่องดี อะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ไม่เก็บมาคิด <laughs> ล้อ
เฮ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่มีไม่มีก็มีแต่เรื่องดีๆแหละครับก็อย่างที่เล่าไป
เอออย่างนั้นมันมีสิ่งดีๆที่เสพมาจากกันและกันไหมเหมือนแบบว่าเสพติดมาจากกันและกันอะไรอย่างงี้ปะ
เยอะเอาความจริงอ่ะผมรู้สึกว่ายิ่งอยู่กับมาร์คไปอ่ะ
เยอะเลยเหรอ อืม
บางทีอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา appreciate ในในมุมความเงียบเพราะว่าบางทีอ่ะปกติแล้วเราจะเป็นคนที่แบบว่าเอออยากคุยต้องคุยกับคนอื่นตลอดเวลาแบบไม่อยากไม่ไม่ชอบความรู้สึก dead air แต่พออยู่กับมาร์ค dead air มันเยอะ
เออ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังฟังก่อนลูกนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฟังก่อนลูกฟังก่อน
คือเออ
อ๋ออ๋อ
คือประเด็นคือ พออยู่กับมาร์ค dead air มันเยอะมันทำให้เรารู้แบบว่าความสบายใจอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องพูดตลอดเวลาแต่เราก็รู้สึกว่าเอออยู่เงียบๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน
อืมอืม อ่า อ่า
มันไม่ได้อึดอัดด้วยซึ่งน่าประหลาดใจมากนี่เพิ่งแบบว่าค้นพบในช่วงไม่นานมานี้เอง
อืมซึ่งมันดีนะกว่าที่เราจะหาคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วน่าสามารถนั่งเงียบๆไม่อึดอัดกันได้ใช่ไหม
ครับ ดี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 
อาจอาจจะเป็นไฟบังคับ
ใช่
<laughs> หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้
ไม่แบบว่าคือช่วงแรกอะจูก็จะแบบว่าพอทุกคนก็จะชอบพูดว่าแบบมาร์กอะแบบไม่ค่อยพูดพูดไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยให้ชวนมาร์คพูดแต่แบบว่าบางทีเราก็จะมาถามเขาว่าเออวันนี้เป็นไงบ้างห้ารอบต่อวันอะมันก็เขาก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เอา
<laughs> แล้วเราจะไม่ถามเขาบ่อยๆแบบว่าเราก็ไม่รู้จะถามอะไรเขา
เออ
พอหลังๆแล้วพอเราคุยกันมากขึ้นแบบว่า มันไม่ได้คุยกันแบบว่าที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 แบบว่าเออกูคุยกันทุกสามสิบนาทีอะไรเงี้ยแต่พอมันพอมันรู้จักกันมากขึ้นมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถามอะไรกันมากขึ้นแล้วพวก
เออเออเออ
moment ที่มันเงียบๆที่เราได้แบบเออได้นั่งพักนั่งแบบว่านั่งไถโทรศัพท์เจอนี้แล้วก็แบบให้ดูมันเป็น
เออ
moment ที่ดีครับ
เออเนาะเออเป็นสิ่งที่เราก็ถ้าเราอยู่คนเดียวเราคงไม่เป็นอย่างเงี้ยเนาะเออ
ครับ ใช่
เอามาแล้วค่ะลูก
เอ่อของผมก็ก็ได้อะไรหลายอย่างมาเหมือนกัน อย่างเช่นเวลาในในเรื่องการเข้าสังคมอย่างเงี้ยครับพี่จูเขาก็จะพยายามเวลาเวลาไปเป็นกลุ่มหลายๆคนเงี้ยพี่จูเขาก็จะชวนคนอื่นคุยเพราะแรกๆผมก็จะแบบไม่ไม่กล้าคุยกับคนอื่นแบบคนที่เราไม่รู้จักหรือคนที่เราไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอมาช่วงหลังๆพอแบบไปเป็นกลุ่มหลายๆคนอย่างเงี้ยผมก็เออพยายามจะอยู่ใน conversation นั้นๆด้วยอะไรเงี้ยพยายามที่แบบจอยไปกับคนอื่นอะไรเงี้ยครับก็ทำให้รู้ว่าเออมันก็ ไม่ได้ยากในการที่เข้าสังคมในการพูดคุยกับคนอื่นขนาดนั้น
คือถ้าไม่ได้อยากพูดเราคือ extrovert และ introvert ถูกต้อง
ประมาณนั้น
ใช่
ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งในเรื่องก็จะแบบนั้นล่ะ
ใช่ครับ
แบบนั้นเลยไอ้ที่เล่ามาที่เล่ามาทั้งหมดคือในเรื่องจะเจออย่างนั้นเลย
ในเรื่องจะเจออย่างนั้นเลยแล้วก็ในเรื่องก็จะเห็นด้วยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีปมอะไรบางอย่าง
อ่า
แต่แต่ปมเนี้ย
อ่าใช่ใช่
ตัวมันเองอ่ะรู้แต่ไม่กล้ายอมรับ
อ่า
แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง น้องวายเนี่ยจะเข้ามาเพื่อทำให้รู้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสุดท้ายแล้วเรื่องมันจะเป็นไงก็ต้องไปติดตามกันดูต่อ
เออขมวดเก่งมาก <laughs> อะไรไงคะคุณอยากให้แฟนเราติดตามเลยไหมของคุณ
จริงๆก็ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรพี่จูพูดไปแล้วก็อยากให้ติดตามความน่ารักของน้องวายกับพี่ไฟฟ้าเพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอยู่ยังยังมีซีนอีกหลายๆอย่างที่มันน่าติดตามแล้วก็ยังไม่ได้ฉายออกมาครับผมก็ฝากพี่ไฟฟ้ากับน้องวายครับผมก็น่ารักแน่นอนครับ
แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนดูจริงๆนะแบบว่าเรื่องวิศวะกับไฟฟ้าเพราะว่าคือเนี่ยรู้สึกว่าตอนพอมาถ่ายกับมาร์คเรื่องเนี้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตั้งแต่เล่นด้วยกันมาทั้งหมดอะรู้สึกว่าเรื่องนี้ลงตัวมาก
รู้สึกว่า
ใช่ป่ะแบบกูเล่นรู้สึกว่ากูเล่นเล่นแล้วกูเล่นง่ายมาก
รู้สึกว่าเล่น รู้สึกว่าแบบเล่นเราเราเล่นเป็นตัวละครแล้วรู้สึกเราสบายใจเออเราเราไม่ต้องแบบคิดเยอะไม่ต้องกังวลไม่ต้องอะไรขนาดนั้นอาจจะอาจจะด้วยตัวละครมันเหมือนตัวจริงแต่ว่าผมรู้สึกว่าการทำงานพอแบบพอมันมันจูนกันติดมันทำงานง่ายขึ้นประมาณนั้นครับ
คือคือเรากล้าเล่นมากขึ้นแบบพวกซีนโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันแบบเราแบบเราเป็นนักแสดงอะคือพี่นิวก็จะเดินมาบอกเลยหลังจากแบบ
อืมใช่ใช่ใช่
cut บอกว่าเออซีนเมื่อกี้แบบดีมากเลยแบบมีเสน่ห์มากแบบรู้สึกว่าดีมากส่วนตัวเราเองเราก็ยังรู้สึกได้เลยว่าเออแบบปกติเราเข้าซีนโรแมนติกกับกับกับมาร์กอะเราจะเราบางทีแบบพอพอตอนก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
อ่าอาจจะช่วงแรกๆช่วงแรกๆที่เล่น
มันจะต้อง มีการจูนกันนวดกันให้ให้ผู้กำกับช่วย แต่นี่เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเหมือนผู้กำกับแค่ดูว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เขาชอบหรือเปล่าแล้วเราก็เติมไปเหมือนแบบมันตอนนี้มันกำลังอยู่ในช่วงที่เราสองคนกำลังสุขพอดีอะไรเงี้ยครับ
ประมาณนั้นอะไรนะครับอ๋อก็ก็อย่างที่บอกว่าช่วงแรกๆพอเรายังไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นนะพอพอเราเข้า love scene อะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องอาจจะต้องผู้กำกับเขาอาจจะต้อง brief เยอะหน่อยเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันเราเล่นโอเคได้ยังแบบเราอาจจะจูนกันไม่ติดขนาดนั้นไม่ใช่จูนไม่ติดดิใช้คำว่าอะไร
หมายถึงว่าหมายถึงว่ามันยังมันเครื่องเครื่องมันยังไม่ติดแหละแบบ
อ่าอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นอ่าประมาณนั้น
แบบว่าอารมณ์มันยังไม่ อารมณ์มันยังไม่มาแต่เรื่องเนี้ยเหมือนกับว่าแบบทุกอย่างจังหวะมันพอดีมากเลยมันอยู่ในช่วงที่เราสองคนกำลังสนิทกันมากๆแบบว่าเรากำลังเข้าใจกันและกันและและสิ่งที่เราต้องไปแสดงอ่ะมันไม่ได้ต่างจากชีวิตจริงที่เรานี่มาก
อ่า เอออ่าตรงนี้แหละ
ใช่มันไม่ได้ต่างจากชีวิตจริงมากเพราะฉะนั้นแบบว่ายิ่งเราสนิทกันมากขึ้นมันจะยิ่งส่งส่งผลดีในกล้องแบบว่า
อืม
ทุกอย่างมันก็จะดีหมดเออทำงานช่วงนี้ทำงานมีความสุขมากทำงานง่ายมาก
ใช่ทำงานง่ายมาก
ได้เช็คมอนิเตอร์ป่ะเล่นเสร็จแล้วมันรู้สึกว่าเป็นยังไงได้เช็คป่ะมอนิเตอร์อะไร
ไม่ ไม่ ผมไม่ค่อยได้เช็คมอนิเตอร์แต่ว่าก็จะถามพี่นิวตลอดว่า
เออเออเออแต่เรารู้สึกนะตรงหน้าฉากเลยว่าเราเป็นแบบนั้น
ถามพี่นิว แต่รู้สึกตอนนั้นรู้สึกเลยแบบรู้สึกว่าช่วงนี้กำลังแบบเป็นช่วงที่ทำงานแล้วสนุกแบบไหลลื่น
อืม ใช่ทำงานแล้วสนุก
คือมันจะมีแบบช่วงที่แบบว่าตื่นมาแล้วโหเดี๋ยวต้องไปเล่นซีนนี้ว่ะยากจังเลยแต่ว่าพอเรื่องเนี้ยพอตื่นมามันจะมีก็จะมีซีนที่ยากแต่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็มันก็ไม่มันไม่น่าจะ
ใช่ใช่ใช่ เราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันเราจะต้องยากรู้สึกยากจังเลยเราจะต้องพยายามขนาดนั้นก็รู้สึกว่าโอเคซีนนี้มันยากแต่เราก็ทำได้อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อืม เออมันกำลังดีเลยช่วงนี้มันกำลังดี
อ่าอ่ะมันกำลังดีนะ
ครับ
โอเคไอ้งั้นฝากหน่อยลูกวะ
อืม อ่ะฟังเลยจ้ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ Perfect สิบ Liner นะครับสายรหัสเทวดานะครับฝากทั้งเรื่องแรกนะครับวิศวกรรมประสาทนะครับวิศวกรรมประสาทวิศวการโยธาแล้วก็วิศวะกับไฟฟ้าครับผมสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ดูพร้อมกันนะครับสองทุ่มครึ่งเช่นกันที่ YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี Official ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ